ช่างคมสวัสดีค่ะ
ครับผม
จ้าพ่อช่างคมเป็นไดน้อ ลาวพัฒนาเฮาเข้าบ่งวด งวดวันศุกร์
บ่เข้าครับผม
โอ้ บ่เข้าติ
ครับ
งวดนี้ปล่อยบ่งวดนี้
ไปครับ
ปล่อยเนาะ เอาเดี๋ยวเขียนวันที่ก่อน วันจันทร์พรุ่งนี้ ลาวพัฒนา ช่างคม วิ่งลูดตัวใดคะ
เออเปิดตำราอยู่ครับ
จ้าจ้าเปิดเลยค่ะ
ลาวพัฒนา
ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ด
วิ่งลูดเจ็ดกับแปด
วิ่งลูดเจ็ดกับแปด
ครับผม
เจ็ดกับแปด
ครับ เลขติด
เลขติด
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ครับผม
จับคู่เลยเปล่าค่ะ
ครับผม เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
ครับแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดสอง
แปดสอง
แปดสาม
แปดสาม
ครับผมสามตัวก็แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
สี่แปดหนึ่ง
เน้นแปดเนาะ
ครับวิ่งวิ่งเน้นแปดสองตัวก็แปดสองกับแปดสาม
ชุดสองตัวแปดสองกับแปดสาม
ครับ สามตัวก็ แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
ครับผม
โอเค ขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้าตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของช่างคมนะคะ สำหรับ วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิ่งรูดที่เจ็ดกับแปดเน้นที่แปดนะคะ เลขติดหนึ่งสองสาม จับคู่บนล่าง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม ตัวที่ช่างคมเน้นให้คือแปดสองกับแปดสามเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอ่อ ชุดสามตัวแปดเจ็ดสองแล้วก็สี่แปดหนึ่ง เน้นที่แปดเจ็ดสอง อันนี้คือชุดตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของช่างคมเนาะค่ะเนาะซึ่งงวดงวดที่แล้วตัววิ่งเขาบอวิ่งลูดเขาบอ
ครับ งวดที่แล้ว บอครับบอเขาหลุด
อ๋อหลุด
ครับผม
อืมเอามันมันเว้นหลายมือเนาะ มันก็มีโอกาสหลุด
ครับ
เอามือวันจันทร์ท่านผู้ชมคะพิจารณาล่องมือตัวเลขแนวทางเจ็ดกับแปด ท่านผู้ชมมักชอบตัวใดก็จัดเลยนะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของช่างคมช่างคมมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาบ่
ไอ ช่วงปีใหม่ ไทยนี่ งวดงวดงวดที่แล้วผมก็ตัดถิ่มไปหลายตัวผมเลยจ่อไปแค่สองสามคู่หนึ่ง
อืม
งวดนี้ผมเลยจัดเข้ามา สิบสองตัวมาตัดออกเลย
จ้า
ครับงวดที่แล้วผมว่ามันหยุดหลายมือผมเลยตัดออกไปแนมๆหนึ่งเสีย เอาไปแค่สี่หางหนึ่งงวดเมื่อกี้ ซึ่งมันหยุดดุนนะครับ
จ้าแม่นอยู่
ครับผมถ้าผมเจาะก็คือเจาะแปดสองกับเจ็ดสองเท่านั้นครับผม
แปดสองก็เจ็ดสองเนาะ
ครับตัวที่ผมมัก
อ๋อแปดสองก็เจ็ดสองแม่นบ่
ครับผม คือตัวที่ผมเจาะเลย
อืม
แต่ตามที่มันตรงสูตรก็มีแค่แปดหนึ่งกับเจ็ดสอง
จ้า
ตามเลขสามตัว
แปดหนึ่งกับเจ็ดสอง
ครับผม
อืม
ใช่ผมเจาะผมก็เจาะแปดสองกับเจ็ดสอง
จ้าจ้า
ครับผม
นี่ประมาณนี้
สลัก สองสี่นะ
ค่ะค่ะ
สลักแปดคือแปดสองสิ
จ้า
อันนั้นผมก็เฮ็ดเป็นตัวร่องไป
อืม
งวดนี้คือคือสิบอยู่แล้วครับผม
วันนี้คือสิปังอยู่ดอกเตียวท่านผู้ชมพิจารณาเด้อ
ครับผม
ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาก็สิประมาณนี้มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาเลขไทยเขาบ่งวดเมื่อกี้นี่
ครับ เขาจะเลขวิ่งครับ
อ๋อเขาตัวเลขวิ่งเนาะ เดี๋ยวจังสิโทรหาใหม่เอารัฐบาลไทย
ครับ ครับผม
จ้าจ้าขอบพระคุณมากค่ะช่างคมค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางของช่างคมผ่านไปเนาะค่ะเนาะเอาของเซียนชนะไปนำค่ะท่านผู้ชมคะนี่ ของเซียนชนะ เราบอกว่าชุดวัดใจ หกสองหนึ่งเม็ดเดียว แต่ว่าตัวจับคู่แล้วให้สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองอันนี้คือชุดวัดใจ ได้ก็ได้แม่นก็แม่นบ่ได้คือหลุดไปเลยมีแค่นี้ เป็นชุดวัดใจของเซียนชนะเนาะค่ะเนาะเซียนชนะนะคะ ชุดวัดใจเซียนชนะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอ เอ่อคลิปนี้นำเสนอตัวเลขแนวทางของ เอ่อ ลาวพัฒนาพอช่างคมกับลาวพัฒนาของเซียนชนะเนาะค่ะเนาะ เซียนชนะเพิ่นเม็ดเดียวเลยเด็ดๆเลยคือหกสองหนึ่ง จับคู่สองตัวก็คือสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หกหกสองสองแค่นี้ มักชอบกะจัดนำบ่มักบ่ชอบกะเลื่อนผ่านบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ พิจารณาตามความเหมาะสมค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนสำนักอื่น เดี๋ยวแอดจะนำเสนอท่านผู้ชมอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไปสองอาจารย์สองเซียนนี่ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมแชร์ไปเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ